แต่มีอีกเรื่องที่ไม่สีสันละ ถือว่าเป็นเรื่อง น่าตกใจ นี่ นี่ Blade ก่อนหน้านี้แค่สัปดาห์เดียวครับ เราเคยรายงานข่าวว่า Blade อะ ได้คนเขียนบทคนใหม่มาเติมทีม เป็นคนเขียนบท True Detective หรือสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็เข้ามาในทีมในช่วงสุดท้าย ปรับบทครั้งสุดท้ายก่อนจะเริ่มถ่ายทำในเดือนหน้า มีเวลาทำงานเรื่องบทอีกหนึ่งเดือน ไม่ถึงสัปดาห์ครับ หลังจากที่ Blade มีการดึงเพิ่มทีมงานเขียนบท แล้วก็ตั้งใจจะปิดเรื่องบทให้มันเสร็จภายในหนึ่งเดือน มันก็มีข่าว Writer Strike ครับ Writer Guild of America นะครับ สมาคมนักเขียนอเมริกา ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกกว่า สองหมื่น คนนะครับ ทำงานทั้งในวงการโทรทัศน์แล้วก็วงการภาพยนตร์นะครับ คนเป็นคนเขียนบท เรียกว่าคนเขียนบทที่อยู่ในอเมริกา ไม่มีใครอยู่ใน union นี้แหละครับ ทุกคนก็อยู่ในนี้แหละ ทั้งหมดตกลงกันว่า เราควรจะเจรจากับสตูดิโอกันใหม่ เรื่องค่าตอบแทน เพราะว่าทุกวันนี้สตูดิโอทำท่าทำทีเหมือนอยากจะลดปริมาณคนเขียนบทในแต่ละเรื่อง มันมีรายละเอียดนะเนาะผมเล่าสั้นๆนิดเดียวก็แล้วกันนะครับ เท่าที่เท่าที่ได้ฟังได้ยินได้อ่านได้อ่านมาเนี่ย เหมือนระยะหลังๆฮอลลีวูดเขาอยากจะประหยัด budget ในการเขียนบทใน writing room นะครับ writing room ก็คือห้องเขียนบทที่จะเอานักเขียนบทเยอะๆมารวมกันน่ะแล้วก็ระดมสมองกันเครื่องกลั่นออกมาเป็นบทอันนึงอ่ะ เขาไม่อยากให้ทำแบบนั้นละเขาบอกว่าสตูดิโอหนังเรื่องไหนนะโปรดิวเซอร์คนไหนนะทำให้ writing room มันเล็กที่สุดเนี่ยประหยัดได้มากที่สุดเนี่ย you ก็จะได้เงินเพิ่มมากเท่านั้น ดังนั้นฮอลลีวูดก็ หด writing room ให้มันเล็กนะครับ แล้วก็ กลายเป็นระบบฟรีแลนซ์ครับนักเขียนก็กลายเป็นระบบฟรีแลนซ์ที่ค่อยๆว่าจ้างมาเติมนู่นเติมนี่นิดๆหน่อยๆเป็นรายวันนะครับรายรายได้เขาก็เลยหดไปเยอะ ประกอบกับภูมิทัศน์สื่อการชมภาพยนตร์มันเปลี่ยน Netflix สตรีมมิ่งมันมาแรงมาก แล้วก็ซีรีส์ที่ลงในสตรีมมิ่งมันก็จำนวนไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน รายได้นักเขียนบทก็เลยน้อยลงไปอีก เขาก็เลยต่อรองว่าเขาอยากได้รายได้เพิ่ม เขาอยากจะให้คำนวณจำนวนตอนกับจำนวนวิวเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันหน่อย ถ้าคนดูเยอะเราก็ควรจะได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เจรจากันไม่รู้เรื่องครับ นักเขียนบทตัดสินใจ strike ไปเมื่อต้นเดือนเมษพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็การ strike ก็ทำให้วงการทีวีต้องหยุดต้อง rerun เขาบอกว่า strike ไปวันเดียวสูญไปเป็น สิบ ล้านเลยนะครับ เพราะว่ารายการมันออกไม่ได้เลยนะครับ พวก Daily Show ทั้งหลายอ่ะเขาต้องการคนเขียนบทคมๆเนาะไม่มีใครเขียนให้เลยครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าวงการภาพยนตร์ทั้งวงการเนี่ยจะสนับสนุน movement นี้ของ WGA นะครับ ก็คือคิดว่าคนเขียนบทควรจะได้ค่าตอบแทนที่ ที่เป็นธรรมกว่านี้ ดังนั้น Blade ก็เลยเป็นเรื่องแรกๆครับที่ได้ผมได้รับผลกระทบ เพราะยังปิดบทไม่เสร็จ นักเขียนก็ปั่นไม่ทันวัน strike ก็เลยต้อง หยุดโปรเจกต์ไปก่อน รอให้เขาหยุด strike ก่อน ภาคส่วนอื่นๆเขาก็ออกมาบ่นนะครับ ว่าโหอยู่ strike กันเนี่ย หยุดกันหมดเลยเนี่ย เอองานไม่เดินเขาขาดรายได้กันเป็นแถบเลย แต่ว่า พูดก็พูดแล้วนะครับ มันก็เหมือนเวลาเราประท้วงแล้วปิดสนามบินนะครับ มันก็ต้องมีการจับตัวประกันน่ะ เออ อันนี้มันก็เหมือนจับวงการเป็นตัวประกันน่ะ เขาก็คิดว่า วงการควรจะสตูดิโอควรจะแฟร์กับเขากว่านี้อ่ะ ก็ดึงกันไปดึงกันมานะครับ ซึ่งในขณะที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ย ทาง WGA ก็ไม่มีอ่อนข้อนะครับ ไม่มีการลด เขาเรียกว่าลดข้อต่อรองที่ยื่นไปให้กับสตูดิโอต่างๆนะ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของนักแสดงเองก็ค่อนข้างร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุน movement นี้ของ WGA ครับ ดูได้ชัดเจนที่สุดอันหนึ่งก็คือดูได้จากงาน เอ็ม ที วี Movie Awards ที่เพิ่งจะประกาศกันไปเมื่อต้นสัปดาห์ อันดับแรกเลย Drew Barrymore มีชื่อจะมาเป็นพิธีกร Drew Barrymore ประกาศ ฉิวเฉียดก่อนเริ่มงานไม่กี่วันว่าขออภัย เอ็ม ที วี Movie Awards ฉันไปไม่ได้ ฉันต้อง ไม่ไปงานเพื่อเป็นการแสดงการสนับสนุนการประท้วงของ WGA ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะก็จบกันด้วยดีระหว่าง Drew Barrymore กับทาง เอ็ม ที วี Movie Awards นะครับ แต่ว่า Drew Barrymore ให้เหตุผลว่าที่ต้องสนับสนุน movement นี้เนี่ย ก็เพราะว่า คนเขียนบทเป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของวงการ ไม่มี screenwriter ก็ไม่มีหนัง ไม่มีรายการ ไม่มีโชว์ ไม่มีประกาศรางวัล ไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องแฟร์กับเขา Drew Barrymore ก็เลยขออนุญาตไม่ไปเป็นพิธีกรในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Movie Award ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับ อีกหนึ่งคน ได้ไปสองรางวัลเปโดร ปาสคาลครับเปโดร ปาสคาลนี่ได้มาจาก The Last of Us ทั้งสองรางวัลเลย ก็คือรางวัล Best Duo กับ Best Hero ไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่ารับทาง วี ที อาร์ เปโดร ปาสคาลออกมาบอกว่า งานวันนี้เนี่ย ผมมารับรางวัลนะ แต่ว่า เครก แมซี่กับนีล ดรักแมนที่เป็นนักเขียนบทของเรื่องนี้เนี่ย และเป็นนักเขียนบทสำคัญของไอ้ The Last of Us เนี่ย ไม่ได้มางานด้วย แต่ผมจะออกตัวแทนทั้งคู่ครับว่าพวกเรายืนอยู่ข้าง WGA ในการต่อสู้ครับ เราขอบคุณนักเขียนบททุกท่าน และพวกเรานักแสดงก็รักทุกคนมากๆจริงๆ เป็นการ speech นะครับ เพื่อสนับสนุนการแสดงออกของ WGA ของเปโดร ปาสคาลนะครับ อีกหนึ่งคน โจเซฟควินครับ โจเซฟควินเนี่ยมาจาก Stranger Things ได้รางวัล Breakthrough Performance การแสดงที่โดดเด่น แกก็ไปร่วมงาน เอ็ม ที วี Movie Awards นะครับ ก็ไปกับเพื่อนๆจาก Stranger Things นะครับ กับเพื่อนแกไอ้ผมยาวนะ แล้วก็ไอ้ขวามือไอ้เวกหน้า ก็ไปด้วยกันนะครับ โดยตัวโจเซฟควินเนี่ยบอกว่า อันนี้ไม่ได้เป็นการพูดบนเวทีแต่เป็นการให้สัมภาษณ์นักข่าวโจเซฟควินเจ้าของบทเอ็ดดี้จาก Stranger Things บอกว่าผมคิดว่ามันจะไม่มีทางมีตัวละครแบบเอ็ดดี้หรือว่าเรื่องราวที่เจ๋งๆแบบ Stranger Things เลยถ้าไม่มีนักเขียนที่เขียนงานเก่งๆงานเขียนเนี่ยเป็นงานที่หนักหนานะ โจเซฟควินบอกว่าพวกเขาเนี่ยควรจะได้รับความเคารพ แล้วเราก็ควรจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ร่วมกันแล้วทุกฝ่ายรู้สึกดีแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันแฟร์ นะครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของนักแสดงที่ออกตัวสนับสนุนการเคลื่อนไหวของ WGA นะครับ Movement นี้ผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศคาดเดาว่าน่าจะกินเวลานานพอสมควรครับ คือทางตัวแทน WGA พูดถึงขนาดว่าเอาสิดูซิว่าใครจะใจแข็งกว่ากัน ทางสตูดิโอนะที่ยังดึงดันไม่ทำตามข้อตกลงของ WGA นะ อยู่ไปคอยตอบคำถามลูกหลานเอาเองก็แล้วกันว่าพ่อพ่อทำไมหนังมาเวลยังไม่ได้ดูอีกพ่อพ่อทำไมหนังการ์ตูนดิสนีย์เรายังไม่ได้ดูอีกเขาบอกจะฉายวันนี้ไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่ได้ฉายอีกถ้าเราไม่จรดปากกาทุกวันทุกวันนี้ใช้คำว่าจรดปากกาไม่ได้แล้วเพราะว่าจรดปลายนิ้วลงไปบนแป้นพิมพ์เพื่อเนรมิตบทที่แสนจะสุดยอดให้กับภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ในแต่ละเรื่องเนี่ยถ้าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นการสไตรค์ยังคงต่อเนื่องเนี่ย ไอ้ทั้งหลายที่รอดูก็ไม่ได้ดูแล้วครับมันเริ่มไม่ได้ครับบทภาพยนตร์เป็นต้นทางที่สำคัญมากๆนะครับดังนั้น หวังว่าการประท้วงครั้งนี้มันจะ ไม่กินระยะเวลายาวนานนะครับบอกเป็นไกด์ไลน์ครับคราวที่แล้วปีสองพันเจ็ด สามเดือนกว่าเกือบสามเดือนครึ่งครับร้อยวันน่ะประท้วงกันอยู่แบบเนี้ย ไม่รู้ละทุกอย่างจะจบลงยังไงแต่อยากให้ทุกอย่างจบลงได้ด้วยดีนะครับ